โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Police Simulator Patrol Officers โอ้ชื่อยาวเหยียดเลย อยากจะเรียกแค่ Police Simulator แต่มันหลายเกมเกินไปอะเนาะ อ่ะ มาอยู่กับ เจ้าหน้าที่เอ็มมากันอีกแล้วนะไป เรา continue กันต่อเลย <laughs> เล่นไปล่าสุด 53 นาที เรามาเข้ากะที่2ของ วันดีกว่า โอเค เข้ามาแล้ว อันนี้ยังพูดถึงกะใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา มีโซนเมืองทางนี้ เราลองไปเมืองใหม่มาดีกว่า EP 2 ก็ต้องเมืองใหม่เลย รอบนี้เอา 35 นาทีเหมือนเดิมนี่แหละ รอบที่แล้วก็ คือหน้าที่เรายังไม่เยอะเนาะ มีแค่เขียนใบสั่ง เขียนใบสั่ง เขียนใบสั่งบอกทางคนแค่นั้น ก็เลยดูน่าเบื่อไปหน่อยนึง แต่รอบนี้เราจำได้ไหม ตอนที่แล้วเราปลดล็อกอะไรมา ตอนที่แล้วเราปลดล็อก ปืนตรวจจับความเร็วมา นี่ ดังนั้น 35 นาทีเหมือนเดิมนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว เวลากำลังพอดีนะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันนานเกินไป หรืออยากได้ น้อยกว่านี้ หรืออยากได้มากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วอะไรมันคือค้างอย่างงี้ฮะ โอเค เมื่อกี้ กระตุกเพราะมันรีคะแนน SP กับ CP มัน ทำไม คือ พอย้ายสถานที่ก็ย้าย โต๊ะเหรอ โต๊ะย้ายป่ะ ทำไมเหมือนตอนนั้นมันหันหน้าโต๊ะไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าจำผิดเอง ไม่รู้สินะ ฉันทำงานหนักไปหน่อย อ้าว ไม่ใช่ฝาแฝดเอมม่าแล้วเหรอ ใครเนี่ย ทำงานนั่งโต๊ะ ตรงนี้ยังคงเป็นคุกแบบเดิม เพิ่มเติมมีคนยืน 2 คนที่เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย ทำไมเมืองนี้มีแต่ผู้ต้องหาผู้หญิงหรือผู้ต้องขัง <laughs> บางทีใช้คำผิด เฮ้ย กลางคืนเหรอ 12 AM มันคือกลางคืนเหรอ เที่ยงคืนเหรอ เขาบอกว่าเราใช้ปืนตรวจจับความเร็วรถได้ แล้วเราก็ report ส่งไปได้เลย ไม่ต้องเรียกสินะ รับแซบ หน้าที่ของเราคือตรวจจับความเร็ว ไป ตรงไหน เราจะรู้ได้ยังไงว่า มันเร็วเกินหรือเปล่า เราต้องดูตรงไหนอ่ะ
Hey, officer.
Hello to you too.
สวัสดีจ้า อุ้ย น่ากินจัง หิวเลยอะ ทำงานกลางคืนเจอแบบนี้ก็หิวสิ เมื่อไหร่จะเขียวเนี่ย ไอ้ยะ มีโชว์ AI 7 ไลฟ์ว่ะ นี่ ข้างล่างเหมือนสัญลักษณ์ล็อกโคตา เสียงใครทิ้งขยะกรองกระแลง มันคือไอ้ผู้ชาย กางเกงแดงหรือกางเกงฟ้าที่ทิ้งขยะ น่าจะกางเกงแดง มานี่ เฮ้ยยู เฮ้ยยู โอ้นี่ไงร้านเบอร์เกอร์ที่ EP ที่แล้วเขาถามหา
I need your help, please.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก ฉันตัก เตือนคนทิ้ง
I'm not going to give you a ticket.
ขยะก่อน อย่าทิ้งขยะให้ฉันเห็นอีกเข้าใจ
Let's just leave you with a verbal warning.
ไหม
Hey, officer. I need your help. What a relief. Thanks, officer.
โอเค
You can leave now. Have a great day.
ไป
Excuse me, officer. Could you help me out, please? Excuse me, officer. Could you show me where the nearest police precinct is on the map, please?
โอ้ผมต้องการหา สถานีตำรวจนะครับ
Of course. Let me direct you to the precinct.
ได้เลยค่ะ มา เดี๋ยวจะ mark location ให้นะคะ สถานีที่ใกล้ที่สุด ก็คือตรงนี้ค่ะ
I appreciate it, officer.
อ้าวไม่ใช่เหรอ หรือเขาอยากไปสวนขนส่งวะ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเขาพูดว่าอะไร โพลิส อ๋อ เออ ก็ถูกแล้ว คิดว่าเขาจะไปขนส่ง คันนี้มันจอดห่างไปปะเนี่ย ห่างไปนะเรา นี่ แม้จะไม่ได้สั่งมาให้เขียนใบสั่ง แต่ฉันติดนิสัยไปแล้วนะคะ ก็บอกว่าอย่างนี้ถูก อย่างนี้ผิด โอเค รับทราบ ทำไมอ่ะ อ๋อ มีรถที่ไม่หยอดเหรียญ เข้าใจละ คุณไม่ยอมจ่ายตังค่าที่จอดนะคะ นี่ค่ะ เอาไป1ใบ แล้วคุณขี่ขึ้นมาจอดอะไรสักบนนี้คะ เอาไปอีก1ใบ นี่ เปิดมาด้วยการสตาร์ท <laughs> การเขียนใบสั่งก่อนเลย ข้างหน้านั้นรถ เดี๋ยว อ๋อ คิดว่าจอดทับเส้นรถบัส นี่ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ เหมาะแก่การ แล้วมันต้องความเร็วเท่าไหร่อ่ะ โอ้ดูรถจอดขึ้นฟุตบาทกันเต็มเลย มันต้องมีป้ายความเร็วบอกสิเนาะ ว่าถนนเส้นนี้ให้ขี่ความเร็วเท่าไหร่ ไหนลองส่องสิ เอาคลิกขวา อันนี้35เอาเพิ่งสปอนเลย อันนี้ไกลเกิน 35 39 40 42 43 อย่างนี้45ถือว่าเร็วเกินไปหรือเปล่า ลอง report ไปดู อ๋อใช่ ต้องไม่เกิน35 40ใช่ไหม ไม่เกิน35มันจะล็อกมาแล้ว ถ้าเกินให้ report ได้เลย
ส่องฝั่งนู้นได้ปะ เฮ้ยส่องได้ด้วย ถ้าฝั่งนี้เนี่ยเขาเพิ่งจอดกัน ได้ไหม เฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน คือเหมือนพอรู้ว่าโดนพวกนี้บิดหนีเลยนะ ไม่ใช่ต้องบอกว่าเบิ้ลหนีบิดหนีมันโมไซค์ อ๋อจับความเร็วชิวๆงานนี้มันชิวนี่ นี่40มีตรงไหนอีก รถตู้รถตู้อ่ะรอดูรถตู้ โอ้โหเห็นเสียงดังๆคิดว่าจะแรง เฮ้ย40ได้ไหม ได้ อุ้ยไม่ทันเอ้าถ่ายขอบสะพาน <laughs> เซ็งซิ่งไปแล้วว่าจะถ่ายรถแท็กซี่ นี่แล้วอยู่บนสะพานนี้เขามองเห็นเราหรือเปล่า ถ้าแถวบ้านเราก็จะแบบตามข้างทางข้างป่าตามศาลา <laughs> ตำรวจก็จะรอดักอยู่แถวๆตรงนั้น
แท็กซี่รีบไปไหน ง่ายไม่มีเหตุให้เราไปดูให้ไปจัดการเลยเหรอเนี่ยฮะ แย่จริงๆเลย ให้มาตรวจความเร็วรถเฉยๆอย่างนี้น่าเบื่อตาย เดี๋ยวตรวจ2คันนี้เสร็จเดี๋ยวออกไปอันนี้มันตรวจคันไหน 35อือหือเสียง ดังแบบเห็นได้ชัด อันนี้รถแต่งซะด้วย อันนี้คือไฟหน้าติดข้างเดียวนะจ๊ะ ขี่ตั้ง50เสียงดังอีกหลายกระทงนะคันนั้นอะ เสียงดังเกินไปผิดกฎ รถห้ามเครื่องยนต์ดังเกินอย่าไปเปลี่ยนท่อเข้าใจไหม มันรำคาญ หูจะแตก 35เหมือนเร่งมาเยอะ แต่ก็ได้แค่35โอเค โอเค ไปดีกว่า หาเขียนใบสั่งมันกว่าเยอะเลย โอ้โห นี่มันได้ง่ายเกิน นี่ เขียนเลย จอดห่างเกินไปนะ ไปสอบใบขับขี่ใหม่ นี่ ห่างเกิน มันขวางถนน รู้ไว้ด้วย คันนี้เหยียบขึ้นมาบนฟุตบาทนี่ เฮ้ คนพวกนี้นี่ โอ้ คนพิการ พิการทางสายตา มองไม่เห็นฟุตบาท อันนี้ที่จอดแท็กซี่หรือเปล่า ต้องดูป้ายด้วย นี่ คันนี้จะชนเสาอยู่แล้ว เดี๋ยวเงินร่วง เอ้ย ทำงานกะดึกนี่มันน่าเบื่อจังเลยอะ ไม่มีอะไรทำ มีแต่รถจอดขึ้นฟุตบาท สงสัยยังมองไม่เห็นทาง แถวนี้ ฝั่งนู้นรถสปอร์ตท่านก็จอดขึ้นฟุตบาทใช่ไหมนะ อ๋อ เสียงเจ๊คนนี้ก็เดินดังมาก มาเดินทำอะไรตีสองตีสามจ๊ะ เดินล่องเดินลอยใช่คนหรือเปล่า ฮะ <laughs> คันนี้จอดห่างไป ไม่ได้กระจกแตกอีก ใครโดนใครทุบมาเนี่ย ลงไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ลงได้ด้วย แต่ติด ประมาณว่าซื้อตั๋วก่อนค่ะ นี่เครื่องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็ลงไป รถไฟใต้ดินได้ มีผู้หญิงผู้ชายยืนคุยกันข้างทางเวลาตีสามตีสี่ อันนี้ขึ้นบันไดไปไหนเอ่ย โอ้ เป็นเหมือนสวนหย่อมน้อยๆของเมืองเหรอ โอ้ อ้าวแดงแล้ว ข้ามไม่ทัน อันนี้ จอดเกินเวลามาหยอดเหรียญด้วยใหม่ด้วย ไปจอดห่างโดนไป โอ้ถ้าบ้านเรามีอย่างนี้นะ โอ้ตำรวจโดนด่าแน่เลย <laughs> คือเราก็จอดกันอย่างเงี้ยเอาแบบเนี่ยชิดของฉันแล้วเนี่ยชิดเนี่ยคือชิดแล้ว เฮ้ย แจกใบสั่งมันเหมือนได้เดินท่องเมืองดูเดินชมเมืองด้วยไง โอ้โห อ่านหนังสือติวดึกเหรอตีสามครึ่งยังอ่านอยู่เลย อันนี้ป้ายอะไร ป้ายห้ามจอด ตรงนี้ไม่มีไฟข้ามได้ใช่ไหม เขาจะข้ามมาก็ติด ไปไม่ได้อยู่ดี ไม่มีเขตก่อสร้างด้วย อ้าวแล้วทำไมเสียงหายอ่ะ อันนี้เขตก่อสร้าง เพิ่งเคยเห็น โอ้ลายตา เจ๊หัวฟูนี้แกยืนคุยกับใคร เฮ้ย ตรงนั้นนะ ต้องตรงนี้ ตรงนี้เท่านั้น มองอะไร คุยกับใครตรงหน้า เอ๊ะ จะเอายังไง จะไปทางนี้หรือจะไปทางนู้น บอกมา ข้างหน้าไม่มีคนนะเจ๊ จะคุยกับใครอ่ะ นี่ร้านเบอร์เกอร์ นี่เห็นไหม ได้อีกแล้ว พบ new point ใหม่ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แสดงว่า ไอ้ที่มีคนถามทางอ่ะ เราต้องไปเดินเปิดแมปเอาเอง นี่ไงเห็นไหม เจออีกแล้ว อันนี้เป็นร้านอาหาร นี่ แซมชิคเก้น เจออีกที่หนึ่งแล้ว แล้ว เวลาเราเปิดแมปมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม เวลาที่ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้เช็ค อันนี้ ไม่มีแล้ว มันน่าจะอยู่ใน ไอเนี้ย GPS ของประชาชนที่เขามาถามเรา โอ๊ย ติดเสา คันนี้ไฟเบรกไม่ติดนะคะ ต้องบอกว่าอะไร ต้องบอกว่าไฟท้ายสิเนาะ เพราะมันทั้งยวง อึช อุ๊ย ชนไหล อ๋อ สถานีนี้เป็นสถานีเล็ก แบบ มีจักรยานสีชมพู 4 อัน เนี่ยให้ฉันขี่คันนี้ไปไม่ได้เหรอ ให้ฉันวิ่งอยู่ได้มันไก่นะรู้ไหม อุ๊ย มีตู้กดน้ำด้วยเนี่ย โอ้โห texture เขาเยอะมากเลย เนี่ย แค่เห็น ATM ก็อยากเล่นแล้วอะ ว่าแบบ มันจะมีอะไรให้ทำไหม เมื่อกี้ใครมาทักทายฉัน งง โอเค ออกกะ สรุปผลการทำงานวันนี้ ช่วยเหลือคนหลงทาง 2 คนเหรอ ทำไม2คนนะ โอ้ย ปลดล็อกป้าย Stop Police ปลดล็อกไฟสาย ปลดล็อก รถแฟร์ คืออะไรอะ ไฟถนนเหรอ ไฟข้างทาง อุ๊ย ออโต้แคม แล้วก็ unlock สถานที่ใหม่ โอ้โห <laughs> อ๋อ <laughs> เฮ้ย EP นี้คือไล่เอา แจกใบสั่งกับความเร็วเอาซะแบบปลดล็อกหมดยกเกมมาแล้วมั้งเนี่ยฮะ ไม่ใช่จะจบแค่ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ครบหรือยัง โอ้ EP อ๋อ XP ได้มาตั้ง 400 กว่า XP เราทำผิดไปแค่ครั้งเดียวเอง แล้วทำไม-7อ่ะ เราไม่ได้วิ่งฝ่าทางม้าลายเลยนี่ คะแนนที่หายไปทำไมเป็น-7ก็ไม่รู้ งง parking นี่นี่นี่ ตรวจจับความเร็วได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 ได้ 13 คัน เราก็เบื่อแล้วก็ไปแจกใบสั่งซะ 20-30 ใบได้ แล้วก็ไปตักเตือนประชาชน โอ้โห ถ้าเราให้ใบสั่งได้บวก10 ถ้าเราตักเตือนเฉยๆได้5ก็แล้วแต่เราจะใจดีให้หรือไม่ให้อะนะ โอเค ครบแล้ว ได้กะใหม่ ได้รถตำรวจด้วย นี่ เขาบอกว่า ตอนนี้คุณเป็นพนักงานจราจรที่ดีเยี่ยม แจกใบสั่งมาให้สถานีที่แบบ เกือบ100ใบแล้วนะ เข้าแค่2รอบ ดังนั้นเราก็เลยให้กุญแจรถคุณไปเลยนะ แล้วก็คุณสามารถเอารถของสถานีเนี่ย ไปออกลาดตระเวนได้ อ่ะ กด อ๋อ ต้องกดตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็ มันขึ้นเป็นสีเข้มคืออะไร อ๋อ คือกะตอนช่วงกลางคืนเหรอ อ๋อ แล้วเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้ก็กลางคืนนะ แต่มันทำไมแมปเป็นกลางวันล่ะ หรือว่า แสงมันไม่ render ให้ ตอนนี้เราได้กะขับรถมา3ที่เลย กะเดินเหลือที่เดียว โอ้แต่เป็นเดินเมืองใหญ่ EP นี้เนี่ยดูจะน่าเบื่อแต่ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างแล้ว EP หน้ามันแน่เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่ บายจ้า